เต็นท์ของภูผา
โอ้ไหนพาเข้าไปดูหน่อยครับ มากเลย
ไหนนอนให้ดูหน่อย
ไหนผู้ผ่านน้องให้ดูหน่อยครับ feel แคมป์ไหมครับน้องโอ๊ตแคมป์คนงาน
แคมปิ้ง แคมป์คนงาน
และนี่คือแคมปิ้งของเราครั้งแรกนะครับ แคมปิ้งเอาเต็นท์ไปด้วยนะครับ ในราคาเต็นท์600 หรือ 750 บาทนี่แหละจำไม่ได้ละนี่เลย เป็นเต็นท์สำเร็จรูปนะกางง่ายๆฟุบฟุบภายใน 5 นาที เดี๋ยวไปดูกันว่ามันอยู่ได้ไหมเต็นท์แบบนี้ แล้วก็แผน 2 ถ้านอนเต็นท์ไม่ได้ เราก็จะนอนในรถไฟฟ้าดู ก็ครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันครับ ไปใกล้ๆก่อนสระบุรีนะฮะ
พร้อมไหมครับ พร้อมครับ เย้ let's go
ออกมาแล้วนะครับจากบ้านเมื่อกี้ตั้งแคมป์ครั้งแรกของน้องภูผา แล้วก็เราจะใช้เต็นท์ราคาประหยัด 750 บาทสั่งใน Lazada มานะฮะ เราจะกางกันสำเร็จไหม ถ้าไม่สำเร็จก็จะนอนกันในรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวรู้เรื่องครับ ไม่รอดก็ร่วงครับ พี่หญิงจะพาเราไปตั้งแคมป์
ริมลำธารมาอยู่แคมป์
มาอยู่แคมป์สระบุรีครับ จุดเริ่มต้นของเราคือลำลูกกาคลองสี่นะครับ ก็คือบ้านของเรา ระยะทางจากลำลูกกาคลองสี่เนี่ยวิ่งเส้นรังสิตนครนายกนะครับ ยาวไปเรื่อยๆประมาณ 80 กิโลเอง ใกล้มากนะครับ เราจองบ้านพักแบบหลังหนึ่งนอนได้ 4 คนไว้เป็นห้อง center ซึ่งเราไปกันทั้งหมด 12 คนโดยประมาณรวมเด็กด้วย ซึ่งห้องที่เป็น center นี่ก็ไว้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือบางคน มานอนเล่นเปิดแอร์ได้ มีแอร์ใช่ไหมเนี่ย
นี่สิ
มีลำธารด้วยนะครับ เด็กก็ได้เล่นน้ำด้วย Love come and get your love come and get your love now come and get your love ส่วนนี้เขาเรียกว่าเขตบ้านชะอมแล้วนะฮะ อีกประมาณ 21 นาทีนะ ที่แมปเราบอกก็จะถึงแล้ว
ฝนตก
ปล่อยๆนะฮะ ก็ดีถือว่าอากาศดีขออย่าให้ตกหนักเป็นพอ ภูผาชอบไหมครับ อากาศดีครับครับ
เมืองเลยครับเป็นป่าอย่างเดียวไม่ได้มีเมืองเลยครับ
อุ้ยเพื่อนๆครับ ใกล้ถึงแล้วฮะ อีกประมาณ 10 นาที ซ้ายขวา 2 ข้างทางนี่ทั้งคาเฟ่น่ารักน่ารักเรียบง่าย แล้วก็รีสอร์ทลานกางเต็นท์เยอะมาก
เคย
นี่
เพราะฉะนั้น
มาที่
ครับใกล้จะถึงแล้วปื๊ดปื๊ดเลย
แถบนี้ไม่เหงาเลยนะฮะ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องแบบเสบียงนะครับ จะซื้อมาก่อนหรือว่าจะมาซื้อแถวนี้ก็ได้
มีไก่หมุนน่ากินมากเมื่อกี้
มีไก่มุนด้วยเหรอ
นี่เราปัก่
นี มาอยู่แคมป์ถึงแล้ว
โอ้โหมาอยู่
นี
โอ้ยด้านซ้ายก็สวย
่ครับ ถึงแล้ว นี่เราก็มาติดต่อสอบถามตรงนี้นะครับ แต่ว่าเรามีพี่ๆเพื่อนๆเรามาถึงแล้วโหยเต็นท์เห็ดด้วยอ่ะน่ารัก สวัสดีครับ น่ารักมากเลยครับ นี่พูดถึงคนแรกก็กางก่อนเลย นี่ได้ยินเสียงลำธารตรงนี้เลยนะ สุดยอดโดดปุ๋งไปอ่ะสวัสดีทุกคน สวัสดีครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ เราก็มาสำรวจสถานที่เตรียมกางเต็นท์กัน โอ้โหลำธารสวยมาก แล้วก็มีบ้านพักที่เราจองไว้ด้วยนะ มาดูบ้านไม้ริมน้ำนะครับ บ้านพักสำรองที่เราจองเผื่อไว้เพราะว่าเรามา10กว่าคนแถมเด็กๆเยอะนะฮะ หลังนี้จำเป็นมากเพราะว่าเด็กๆได้มาสนุกสนานมาพักผ่อนหรือบางทีเขาง่วงนะฮะมาหลับกันในนี้ติดแอร์ด้วยมีห้องน้ำในตัว ที่สำคัญนะครับ มีระเบียงให้พวกเราชิลๆกันได้ด้วยนะครับ ถ้าขาดหลังนี้ไปก็ลำบากสำหรับมือใหม่กางเต็นท์แบบพวกเรานะฮะเอาละครับเดี๋ยวไปกางเต็นท์กันครับ ทีนี้จะรู้ว่าหมู่หรือจ่า นี่และนี่คือทำเลที่เราจอดรถนอนในรถก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ข้างๆเต็นท์เห็ดพี่นุนะครับ เต็นท์ที่เราซื้อมาแค่750 บาทนะฮะแบบ auto เดี๋ยวดูกันครับ จะกางง่ายกางเร็ว แล้วก็อาจจะเขินหน่อยเพราะว่าถ้าสายเต็นท์รุ่นใหญ่เขาก็จะแบบเต็นท์แพงๆเป็นหมื่น แต่ของเราน่ารักจุ๊บกิ๊บนะครับ มาดูห้องน้ำที่นี่นะฮะห้องพักเมื่อกี้ก็คือที่เมื่อกี้พี่นุพาไปเห็นไหมนี่ห้องน้ำรวมสะอาดสะอ้านมาก เป็นไงล่ะที่ห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ดูพื้นห้องน้ำอย่างดี นะครับ นี่ safety มีหมดนะครับ ไม่ต้องกลัว ฝั่งนู้นยังมีอีกนะครับ ไปดูกัน สำหรับห้องน้ำฉี่ ผู้ชายว่าแล้วก็ฉี่ซะหน่อย ครับ เยี่ยมเลยฮะ ทดลองฉี่จริง สะอาดสะอ้านสะดวกสบายคือไม่กังวลนะถ้ามาที่นี่นี่มาอีกจุดหนึ่งติดกันเลยนะ นี่ก็คือห้องถ่ายทุกข์นั่นคือห้องอาบน้ำไปดูกันข้างในถอดรองเท้าก่อนเขาบอกว่าถอดรองเท้า นะครับสะอาดมาก กลางคืนก็เปิดไฟเอานะ เหมือนกันนะครับ ก็จะมีห้องอาบน้ำอยู่3ห้องโซนนี้เลยนะโซนบ้านไม้ริมธาร ห้องพักจะมีแบบที่ริมธารเนี่ยแล้วก็เป็นห้อง4ที่นอน2ห้องห้อง1กับห้อง2จริงๆเราห้องนั้นด้วยแต่เขาเต็มนะครับไปกางเต็นท์ดีกว่า อ่ะนี่อีกจุดครับห้องทำครัวด้วยนะมีแก๊สเกิดเตาให้ไมโครเวฟที่ล้างจานสุดยอด ขนของกันดีกว่า บาย มาเลยครับเราเริ่มกางเต็นท์กันแล้วนะครับเต็นท์นี้750 บาทจริงๆหรือถูกกว่านั้นจะไม่ได้จริงๆอ่ะนี่มันเป็นเต็นท์อัตโนมัติครับห่อเล็กๆเลยครับสีฟ้านะครับเลือกสีมาอาจจะโดดเด่นไปนิดนึงแล้วก็เรากางกัน5นาทีจริงๆโดยประมาณนะครับเสียเวลาหน่อยก็คือตอกสมอซึ่งจริงๆอาจจะไม่ตอกก็ได้ถ้าพื้นที่ที่เราอยู่ลมไม่แรงนะครับแต่นี่เอาชัวร์ก็ตอกไปด้วย มันจะมายากตรงไอ้กลาง flysheet เนี่ยแหละครับกางคนเดียวก็ไม่เป็นด้วยขนาดดู YouTube มาแล้วดีนะมีน้องๆมาช่วยด้วย
เออ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยครับกางเต็นท์สีฟ้าเนี่ยจาก Lazada 750 บาทภายในเวลา5 นาทีจริงๆไม่ได้โม้ แต่จริงๆควรจะมีแผ่นปูพื้นเป็นผ้าใบแบบพวกนี้นะกันน้ำก็จะดีอันนี้กันน้ำได้ประมาณครึ่งหนึ่งเอง
แบบไหนสีอะไร
เนี่ยแบบสีฟ้าขาวสแลนเนี่ยแต่จริงๆเราเป็นผ้าใบกันน้ำดีกว่า
อ่าโอเค เออ
อันนี้เราไม่ได้มีแผ่นนั้นแต่เราใช้เป็นแผ่นโฟมซึ่งกันน้ำเหมือนกันลองไว้750 บาทจริง
อ่า
กางง่ายมากแต่เราต้องดูว่ามันกันฝนแค่ไหน
โอเค
แล้วก็อันนี้ครับ399 บาทครับจาก Lazada เช่นกันนะฮะ
เออ
กางกันประมาณ15 นาทีครับต้องมีคนช่วยด้วยเพราะว่านี่กางครั้งแรก
มันต้องเป็น balance ใช่ไหมอ่ะอันนี้750บาทเดี๋ยวเราไปดูของเพื่อนบ้านแล้วครับ
ใช่ และราคาที่กางเต็นท์จุดนี้เท่าไหร่กี่บาทเสียตังค์
249 บาท
249 บาทส่วนห้องพักได้4 คนนี้เท่าไหร่ครับ
4,500
4,500 บาทนะเป็นห้องกลางสำหรับเพื่อนๆพี่ๆเราไว้ห้องน้ำแบบตากแอร์นอนอะไรเงี้ย
เออ ห้องน้ำเขาโอเคนะห้องน้ำกลางอ่ะ
เมื่อกี้ถ่ายไปให้ดูแล้วครับเพื่อนๆน่าจะได้เห็นห้องน้ำแล้วสวยมาก
อ๋อ โอเคสำหรับเต็นท์750บาทเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะออกได้ไหมออกได้
ดูข้างในดูข้างในดูข้างใน
เออก็แบบคือมากางเต็นท์กับเพื่อนๆได้ นะแต่เดี๋ยวเราพาไปดูเต็นท์ของเพื่อนบ้านเรานะคะที่แบบ full option มากเล่นใหญ่ไฟกระพริบมาก
นี่มีมุ้งด้วยเห็นไหมกันยุงกันแมลงได
เดี๋ยวเราดูของเราก่อน้ 750บาท
นี่ข้างในเดี๋ยวเราก็จริงๆมันต้องมี option อีกนะปูนู่นปูนี่เนาะ
เออ โอเค
แต่เราเอาผ้าปูที่นอนหมอนจากบ้านมาก็ประหยัดไป
จ้า จ้าเดี๋ยวเราไปดูคนเล่นใหญ่กันนะครับ ส่วนอันนี้ครับของโคแมนโอ้โห เดี๋ยวเรามาวัดกันตัวต่อตัวเลยนะครับ Lazada 750 บาทกับโคแมน โคแมนราคาเท่าไหร่ครับเท่าไหร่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 
ของเพื่อนครับ
เสร็จแล้วเหรอ
นอนกันดีกว่า
อันนี้ก็ตามราคานะครับ
จริงเหรอไหนลองเปิดดูซิ
วัสดุนี่แบบว่าแข็งแรงทนทาน แค่สีก็แตกต่างแล้วนะครับ <laughs> อันนั้นโซนเด็กอนุบาล <laughs> อันนี้โซนมืออาชีพ
ไม่
เงี้ยไม่ต้องมี tarp มีอะไรกันบนด้านบนแล้วมันกันน้ำออกนะครับถ้าน้ำท่วมข้างในเป็นตู้ปลาเลยแค่
ก็ดีเฮ้ย
อยู่ที่ว่าเป็นงานของจริงไหม
ของจริงๆเหรอ
จริงแดง
เฮ้ย
ถ้าจริงแดง 9,000 2,000 บาท
อ่า
โอ้นี่คือสุดยอดมากเลยครับห้องพักอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยระวังรองเท้าไหลนะ
แล้วก็จุดที่เราเล่นน้ำกันก็อยู่หน้าห้องพักเลยเราเล่นได้ยาวๆนะครับทั้งเส้นแล้วก็โซนกลางเต็นท์จริงๆมันลึกเข้าไปอีกนู่นเดี๋ยวพาไปดู หลังจากที่เมื่อกี้เราถ่ายน้องเบียร์กับเต็นท์โคแมนไปนะครับ ผ่านไปประมาณ 30 นาทีแล้วนะครับ ก็การติดตั้งเต็นท์ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ การกางเต็นท์ตั้งแคมป์
โอ้สนุกมากครับ ใช่ครับเพิ่งว่ายน้ำเสร็จครับผม
โอ้ โอเค
มันใช่ฤดูมากางเต็นท์ไหมครับเนี่ย
บ้านหลังที่ 4 มาแล้วครับ เต็นท์ที่ 4 นะครับครอบครัวนี้ เต็นท์น้าโอเต็นท์น้าโอกางเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับเหลือแค่
อ๋อ โอเค พร้อมนอนพร้อมนอน นี่นอนกี่คนเนี่ยไซส์เนี้ย
สามคนพี่
ใช่ปะเนี่ยรักกันขนาดนั้นเลยเหรอ
แน่นอน
นี่บ้านนี้ครับ บ้านพ่อเอ็มครับ มี2เต็นท์นะครับ ดูแล้วพ่อน่าจะแยกมานอนเต็นท์แดง
ใช่พ่อนอนเต็นท์แดง
เปล่าแม่ทราย
เรา รำคาญลูกหรือรำคาญแม่ครับ อันนี้เราเต็นท์ไทยหมดเลยถูกไหม
ใช่
เราไม่ใช่แบบแนวฝั่งนี้ครับเต็นท์นอกนะครับพี่นุ้ยอย่างถ้าเต็นท์เห็ดนี่งบประมาณกี่บาทครับ ถ้าซื้อทั้งหมดเลย
เจ้าของเขาบอกว่าประมาณ 2-3 หมื่น
2-3 หมื่น
เขาสั่งมาจากญี่ปุ่น
ไอ DOD ใช่ไหมฮะ กระต่ายเนี่ย 2-3 หมื่นเลยเหรอ
ใช่เขาสั่งมาจากญี่ปุ่น
แต่มันใหญ่นะมันกว้างเนาะ
เป็น limited
อ๋อรุ่นพิเศษรุ่นมาริโอเห็ด
รุ่นมาริโอ
โอ้โห สุดยอด นี่ดีกว่าครับ750ว้าวนี่จริงๆเป็น feel แคมป์มากแคมป์ไหมครับ
แคมปิ้ง
แคมป์คนงาน
และนี่คือเต็นท์750 บาทของเรานะฮะรวมไปถึงลานกางเต็นท์มาอยู่แคมป์นะครับที่เรามากางกันที่นี่นะฮะบรรยากาศดีมากนี่มาช่วงประมาณเดือนธันวาคมนะครับซึ่งอากาศที่บ้านเรากรุงเทพก็ยังไม่หนาวนะครับแต่ที่นี่ก็อากาศเย็นสบายถือว่าหนาวแหละกลางคืนเนี่ยกลางวันก็อยู่ได้นะครับ แล้วก็สนุกแบบนี้แหละครับ
เย็นอยู่นะโอเคนะอากาศดี เต็นท์ที่นี่สนุกไหมครับอะไรครับต้องการพูดอะไรครับชื่ออะไรครับเราอะเอามาเลียกล้องแล้วครับ
ชื่อพี่สาครับสาครับ
ชื่ออะไรครับ
นิต้าค่ะ
บรรยากาศสวยๆที่เห็นนี่ก็เป็นไฟที่ทางสถานที่มาอยู่แคมป์เขาตกแต่งไว้อยู่แล้วนะฮะเรามีแค่โคมไฟของเราเล็กๆที่บริเวณหน้าเต็นท์นี่เองแบบนี้อยู่ได้ทั้งคืนครับ
ไปล้างเท้าค่ะ
อ๋อ ก่อนนอนต้องล้างเท้านะครับอ่ะ
ป้าไปแปรงฟันก่อน
งั้น good night เพื่อนๆทุกคนนะครับ
แปรงฟันล้างเท้าก่อนจ้ะ
เต้นของผู้พา
โอ้ไหนพาเข้าไปดูหน่อยครับ นี่เต็นท์ราคา750 บาทจาก Lazada เหรอครับ เมื่อถึงยามค่ำคืนนะครับ ปูนอนแล้วเป็นไงครับ โอ้โห ดูอบอุ่นน่านอนมากเลย
ไหนนอนให้ดูหน่อย
ไหนผู้ผานอนให้ดูหน่อยครับ ว้าว สุดยอด good night ปิดมุ้งด้วย ปิดมุ้งด้วย ครับ มาปิดไฟแล้วครับ มาปิดกัน นอนกันดีกว่า เอาผู้ผาปิดไฟแล้ว สวัสดีตอนเช้าครับ ตื่นแล้ว แต่เมื่อคืน good night กันที่เต็นท์ แต่เช้านี้มาโผล่กันที่ห้อง <laughs> นอนแล้วมันเย็นครับ หนาวจัดเลยเข้ามาอยู่ในห้อง ส่วนคนอื่นก็นอนเต็นท์กันนะครับ หลับฝันดีไหมอ่ะหลับฝันดีไหมครับ ดูน้ำแข็งเหลือไหม โอ้ เหลือเพียบอ่ะโอ้เก็บความเย็นได้ดีมากขนาดปิดไม่สนิทเนี่ย นี่เก้าอี้นี่ก็นั่งสบายนะ มีที่วางแก้วด้วยชอบอ่ะ นี่เก้าอี้ตัวที่พี่นุนั่งเนี่ยอย่างดีเลย ยี่ห้อ Black Deer นะขอพี่นุขอดูยี่ห้อให้เพื่อนๆดูนี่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 นุ่มแล้วก็เอนกำลังดี แล้วแข็งแรงด้วยนะ
กว้างขวางนั่งแบบ
ใช่ ดีแคทลอนนี่ก็ดี ใช้ง่ายราคาดี นี่นี่เตียงนอนแบบนี้ก็ดี กันมาลงแมลงได้ สุดยอด กิจกรรมยามเช้าแม่และเด็ก ใช่พี่ แล้วก็โคแมนตัวนี้นั่งคู่ตัวจิ๋วก็ดี แต่ไม่นุ่มไม่นุ่ม แต่ว่านั่งเอนกำลังดี
นายนึกว่าตื่นแล้วเหรอ
ที่รีสอร์ทตอนเช้าสำหรับคนที่กางเต็นท์200 บาทเนี่ย มีข้าวต้มให้ด้วย
9 บาท
เต็นท์750 บาทของเราจาก Lazada ก็แจ่ม เท่าที่ดูเนี่ย สีฟ้าข้างบนกันน้ำครับ กันน้ำค้างได้แน่ๆ ส่วนไอ้สีดำข้างล่างเนี่ยจะกันไม่ได้นะครับ ก็ต้องหามีผ้าใบหรืออะไรมาปูรองแบบนี้ ส่วน flysheet อันนี้ดีใช้ได้ โอเค ถ้าผูกเก่งๆ ก็น่าจะ สวยงามกว่านี้ นี่ผูกครั้งแรกของพี่นุนะฮะ โอ้โห ส่วนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ 20,000 กว่าบาท Limited Edition เห็ดน้อยด้วย น่ารักมาก งั้นเช้านี้ก็ จบการรีวิวของที่นี่ โดยรวมแล้วดีมากๆ สะอาดมากๆ ตื่นมาไม่มีหิว มีอาหารเตรียมไว้ให้แต่เช้าเลย เยี่ยมมาก เช็คเอาท์เที่ยงนะ เช็คอินบ่าย 2
แล้วเราก็จะกลับบ้านกันเรียบร้อยฮะ เรียกว่าทริปนี้เป็นการกางเต็นท์ครั้งแรกของหลาย ๆ ครอบครัว ประทับใจมาก จะเห็นว่าพี่นุพี่ดาวเนี่ยฮะ นี่คู่นี้เขาจะชื่อพี่นุเหมือนกัน เหมือนพี่นุหญิง เจ้าของช่องนุหญิงยัง พี่นุพี่ดาวเนี่ยใช้เวลาเก็บเต็นท์เห็ดเนี่ย ซึ่งมีโครงสร้างแข็งแรงเนี่ยนานกว่าประมาณ 10 นาที 2 คน ส่วนเต็นท์พี่นุ750 บาทคนเดียว 5 นาที เหมือนตอนมาประกอบเลยนะฮะ แต่จะเร็วกว่า เพราะว่ามันเก็บหรือง่ายมาก วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย